อะไรคืออากาศอะไรคืออวกาศอะไรคือเชื้ออะไรคือเพลิงอะไรคือไฟ เมื่อมีอากาศก็ต้องมีอวกาศซ่อนอยู่ภายในเป็นเพลิง หรือในเพลิง เมื่อเป็นเพลิงเพลิงซ่อนอยู่ในไหนซ่อนอยู่ใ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 นอะไรครับเพลิงเพลิงเพลิง ซ่อนอยู่ในอะไรเอาอะไรเร็วๆอะไร ฮะ เออ อวกาศซ่อนอยู่ในอากาศ อากาศ คือคืออะไรครับ คืออะไรเร็ว โอ้โหระหว่างเชื้อกับเพลิงนี่จะเอาตัวไหนดีวะเนี่ย เชื้อ เพลิง เชื้อ เอาอากาศเป็นเชื้อ อวกาศเป็นเพลิงแล้วกันเอา เออเชื้อเป็นรูปเพลิงเป็นนาม กระบวนการนี้เรียกว่าเชื้อเพลิง เออเออเออเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงของอะไรครับอากาศ อากาศ และก็อวกาศตัวของมันเองอ่ะมันเป็นไฮโดรเจนะครับ ตัวของมันเองอ่ะมันเป็นไฮโดรเจและก็เป็นน้ำ ตรงกลางอะไรมันเป็นตรงกลางเป็นอะไรครับ พี อี นั่นเองครับเป็น Pure Energy เป็นธาตุบริสุทธิ์เป็นธาตุถ้าเป็นสมัยในวิกิพีดูดเขาเรียกธาตุสวรรค์ เป็นธาตุบริสุทธิ์เป็นสารบริสุทธิ์ถ้าเป็นวิทยาตัวล่าสุดเขาเรียกว่าค่าสุทธิเท่ากับศูนย์พลังงานสุทธิเท่ากับศูนย์ ไปดูเองครับ ถ้าฝ่ายเจ้าชายเขาเรียกว่า พระทันถ้าฝ่ายศาสตร์บริสุทธิ์เขาเรียกธาตุประมัต มันซ่อนอยู่ภายใน พอเป็นภายในเสร็จปุ๊บมันเป็นธาตุไฮโดรเจ เป็นธาตุไฮโดรเจกับ น้ำ เป็นน้ำด้วยเป็นไฮโดรเจด้วย ทำปฏิกิริยาให้ให้ ให้อะไรครับให้ตัวถ่านเนี่ยครับ ไอ้ถ่านนี่ก็ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงเหมือนกัน แต่อยู่ในรูปของคาร์บอนคาร์บอนคาร์บอนแล้วกันนะคาร์บอนไม่ใช่คาร์บอนเดี๋ยวก็โดนด่าอีก โดนแซะอีกเป็นอยู่ในรูปของคาร์บอน นึกออกมุ้ย คาร์บอนที่ยังอะไรครับยังเผาไหม้ในตัวเองไม่หมดจด มันก็กลายเป็น คาร์บอน ถ้าเป็นภาษาไทยก็คืออะไร ทุ่น สีดำๆอ่ะ นึกออกเปล่าเป็นทุ่น เมื่อความเป็นทุ่นที่ไม่ได้ถูกกระตุ้นด้วยเพลิง มันจึงเป็นเชื้อ รอให้เพลิงมาทำให้เชื้อมันติดผมก็เรียกว่าเชื้อนี่มันเป็นก้อนนะเชื้อ เออเชื้อเพลิง เออขี่กันอยู่แค่เนี้ยระหว่างคำเนี่ยนะครับ ต้องถามผู้เข้าถึงว่าจะสลับไปถ้าไม่สลับก็ผมเก้าสิบเก้าไว้ก่อนแหละยันไว้ก่อน เพราะฉะนั้นอย่าไปจริงจัง ให้เข้าใจกระบวนจันเข้าจำไป เข้าใจกระบวนการเข้าจำภาสวยหรือภาเสียนอยู่ในรูปของภาษามันก็แค่นั้นพี่พี่จะอะไรมากมายอ่ะ ผมไม่ใช่ครูอย่ามาเรียกผมครู คุณไม่ได้รู้จักผมอย่ามาเรียกผมครูรู้จักผมก็คือคอรสอนเสื้อมันก็บอกว่าคอรสอนอย่าเรียกครูอาจารย์อร่อยดำด่อยอะไรอ่ะเป็นเป็นอะไรมากวะเนี่ยเพี้ยนร่วมมั่วกล่าวปะเนี่ย โอ้ คอรสอน ไม่ได้โกรธกันนะเว้ยเจื้อนคุยกันคุยกัน เมื่อ เมื่อเป็นอะไรครับเป็นคาร์บอน รออะไรครับรอให้ ignition มา ignition อะไร ignition ตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันมี ignition ที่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 เกิดการเชื่อเฉือนระหว่างของสองสิ่งก็คือเหมือนกับไฟแชร์ไฟแชร์ แชะแชะแชะ มีเพลิง เออมีเชื้อมีเพลิงโหนี่เข้าใจยากมากเลยระหว่างเชื้อกับเพลิงเชื้อเชื้อเชื้อให้ไฟติดเชื้อให้ไฟติด ต้องบอกว่าเชื้อให้ไฟติดติดไฟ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  ติดไฟ ให้ ให้ไฟ ให้ไฟติด ให้ไฟมันติดไอ้ตัวนี้มันติดไฟเนี่ยอยู่ของสองสิ่งอยู่ในที่เดียวกันเนี่ย อันนี้เป็นตัวให้ อันนี้เป็นตัวติดก็คือให้กับรับนั่นเองถ้าตัวให้ก็ต้องบอกว่าตัวของ พี อี หรือ Pure Energy ตัวให้ เนี่ยเพราะฉะนั้นในคำว่าเชื้อกับเพลิงสำหรับภาษานะครับเพลิงก็คืออะไรครับ ความร้อนเชื้อผมก็ต้องบอกว่าเป็นเชื้อเชื้อคือตัว ตัวอะไรครับตัวเริ่มต้นปฏิกิริยาของอันจะนำมาให้เกิดเพลิง ถ้าตามภาสวยในความของคาดเดาอันกะโหลกกะลากระหลงโป้งของพาเอ่อครสอนผมไม่ใช่อาจารย์ผมคืออาเจียนถูกต้องเนี่ยใครมาเรียกนะ เพื่อนเพื่อนเก่าบอกเพื่อนใหม่ด้วยเจ้นใหม่บอกเพื่อนเอ่อเจ้นใหม่ฟังเจ้นเก่าด้วยผมกินอาเจียนอ้วกมันให้แตกไปเลยครูบันขอร้อนว่าแล้วตำแหล เพราะมันพูดเรื่องในตัวเนี่ยต้องออกคือถ้าคุณมาทักผมอยู่ผมก็ต้องมาพูดเรื่องในตัวนะฟุย เจื้อน เฮ้ย ไม่รู้จะว่าไงแล้วมาทีหลังมาสายแล้วยังจะมา แมวเหมียวอีกเออ เขาจุยด้วย อาเจียนอาเจียนมาดิคุชเขาก็บอกแล้วมาดิคุชไปนั่งดูมาดิคุชก่อนไป ดูให้มันครบระหว่างตัวแสดงกับตัวสัมพุทธอะ แสดงก็อย่างหนึ่งก็ขึ้นกระดุนแล้วระดับเกจิอาจารย์แล้วมานั่งฟังกันน่ะ แล้วคุณทำไมไม่ไป คุณจะทะเลอะทะล่าเข้ามาแล้วก็พิมพ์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 เหรอ คุณเป็นอะไรมากป่ะ คุณเพี้ยนร่วมม้วนกันนะคุณไม่ได้เจื้อนถ้าคุณเป็นเจื้อนคุณจะไม่ฐานผล คุณจะไม่พิน พินมาก็ไม่ใช่ เอาความเป็นตัวเองมายัดบนหน้าจอได้ยังไงอ่ะเราคือใครอ่ะ มีผู้ที่เข้าใจธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติบอกว่าเราไม่มีสิทธิ์จะเอาความเป็นตัวเราไปยัดเยียดว่าเป็นมาตรฐานของใคร ผมยังไม่ทันเลยก็พูดเรื่องคอรสอในตุยในตุยอยู่นี่แหละแล้วคุณจะมาเขียนอะไรหน้าจุย เออโอเคนะไม่ได้กดกันนะเพื่อนก็ไปต่อเพื่อน เมื่อ มีเชื้อเห็นไหมครับเพลิง เพลิงก็คือความร้อนนะครับเพลิงเพลิงความร้อนในความร้อนคือไม่ร้อนไอ้คำว่าไม่ร้อนตรงนี้แหละครับก็คืออะไรคือพลังงานที่พวกกลุ่มธาตุบริสุทธิ์ก็เรียกว่าธาตุบริสุทธิ์ก็เรียกว่า พลังงานบริสุทธิ์หรือ พี อี หรือ Pure Energy Impure เอ่อเอ่อ Pure Energy Potential Energy โอเคนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้มันจึงกำเนิดให้กำเนิดให้กำเนิดอะไรครับพลังงานพลังงานคือพลังงานพลังงานคือไม่บริสุทธิ์นะ พลังงานคือไม่บริสุทธิ์นะครับจะมีในในถุนก็ได้ ในอากาศก็ด้วย ในอากุสอากาศ อากาศภาษา อากาศภาเสียน อากุสเนี่ยเพี้ยน เข้าใจด้วย เข้าใจด้วยทำไมเข้าใจเพื่ออะไรอ่ะเข้าใจทำไมอ่ะมันไม่ได้ใช้ความเข้าใจจะเข้าใจทำเพื่อแปะแปะอะไรอ่ะ มันไม่ต้องคิดไม่ต้องจำไม่ต้องท่องไม่ต้องมนไม่ต้องบ่นไม่ต้องพร่ำ แต่การเข้าจำเนี่ยครับมันบอทอมันคอรสอนบอทอ มันเป็นคอรสอนบอทอพ่อ โอ้ย โอเคนะครับไปต่อไม่ได้โกรธกันนะครับเป็นเพื่อนเชื่อกันนะครับพี่รู้สอนน้องรู้หนึ่งนะครับท่านเป็นเพื่อนเออท่านเป็นพี่ผมก็ได้ เวลาคุยกับคอรสอนหรือทักทายหรือฟังอ่ะอย่าให้คอรสอนเกินอะไรครับหน้าแข้งเลยตะตุ่มขออยู่ใต้บาทาของทุกท่านไว้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเดินมาเจอผมแล้วก็เอาบาทาเหยียบผมให้เข้าใจเซนส์มัน โอเคนะ เมื่อมันเป็นพลังงานบริสุทธิ์ในกลุ่มของธาตุบริสุทธิ์ เมื่อกลุ่มเป็นธาตุบริสุทธิ์นะครับภาษาของเจ้าชายเขาเรียกธาตุประมุส ธาตุประมุส ในศาสตร์บริสุทธิ์เรียกธาตุประมัส เมื่อเป็นธาตุประมัสก็ คือให้อะไรครับให้ฟวยติด พอฟวยติดตัวนี้ตรงนี้มีอะไรอ่าถ้าเป็นในในภาษาของคอรสองคือประแสแล้วก็ประเสียนไงครับ มันได้มาสองตัว แต่คำว่าสองตัวเนี่ยมันได้มาอีกตัวเนี่ยถ้าถามมันจะได้นะมันจะได้อะไรได้ใหญ่ชื้นอย่าชื้นแต่แต่อะไรครับเนื่องจากมันมีความรุน มันมีแจวฮ้อนครส เจ เอส อยู่ มันเร็วมากครับกระบวนการนี้ในการที่มันเกิดกระบวนการแจ่วฮ้อนมันเร็วมาก นึกออกไหม ได้ประแสประเสียน และมันก็ได้คลื่นความหลี